เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดี แด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง ตะแกรงแห่งธรรมร่อนผู้มีปัญญา หากจะกล่าวถึงหลักแห่งความเชื่อ ความศรัทธาในธรรมอันถูกต้อง เป็นสัมมาทิฏฐิอันดีทั้งหลายนั้น เมื่อได้เห็นข่าวการมาของศาสดา ในความต่างแห่งความเชื่อทั้งหลาย ที่ก่อเกิดซึ่งความหลงงมงาย แบบชนิดที่เรียกว่าไร้ทิศทาง ไร้ซึ่งสติกับความเชื่อ ในสิ่งที่เหลือเชื่อ และไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ถึงขั้นนี้ เมื่อได้มีศาสดาผู้นำในทางด้านความคิดของบุคคล ที่สุดแสนจะแปลกประหลาดและผิดเพี้ยน ในความเชื่อที่มันพิสดารและเป็นความเห็นผิดได้เช่นนั้น นี่แหละที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสว่าเป็นพวกมิจฉาทิฐิ เป็นเดียรถีย์นอกศาสนา เห็นกรงจักรเป็นดอกบัว นำความเสื่อมมาให้กับศาสนาพุทธ เพราะผลของมิจฉาทิฐินั้น มีอันตรายมาก และมีภัยมหันต์ เมื่อความเชื่อและความศรัทธาในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่ถูกต้อง ย่อมทำให้บุคคลผู้ที่หลงผิดนั้น ดำเนินเส้นทางชีวิต ที่พาตัวเองเดินลงสู่อบาย พาชีวิตบ่ายหน้าเข้าสู่ความฉิบหาย ได้อย่างไม่มีใครคาดคิด บุคคลใดที่อ่านตำราและศึกษา ในเรื่องของคัมภีร์มามาก มีความรู้จากอรรถกถาใบลานทั้งหลาย แต่กลับไร้ซึ่งสติปัญญาความคิด ที่จะไตร่ตรองและพิจารณาธรรม ให้ถึงแก่นแห่งธรรมทั้งหลายได้นั้น ย่อมเป็นบุคคลผู้โง่เขลาโดยแท้ ที่เรากล้าพูดเช่นนั้นก็เพราะว่า ตัวเราเองไม่ได้ศึกษาพระธรรมคัมภีร์ หรืออ่านตำราเรียนนักธรรมแต่อย่างใด ปัญญาทั้งหลายที่มีเกิดขึ้นมา ที่เราได้ถ่ายทอดสื่อสารออกไปนั้น เป็นสติปัญญาเป็นองค์ธรรม แห่งความรู้ที่ได้มาจากการเจริญสติปัฏฐานสี่ แบบเดียวกับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ได้ทรงปฏิบัติมา การเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ในศาสนา อาจเป็นสิ่งที่ดี อาจเป็นสิ่งที่ถูกลิขิต หรือถูกกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้แล้ว เพื่อให้มันเกิดขึ้น เมื่อพุทธศาสนาถูกสั่นคลอน ด้วยความเชื่อและความศรัทธา ในธรรมที่หลงผิด การจำแนกบุคคลทั้งหลายนั้น จึงเป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้น ตะแกรงแห่งธรรมจะร่อนเฉพาะผู้มีปัญญา ให้หลีกถอยห่างจากอบายภูมิ เบื้องต่ำนั้นได้ด้วยสติ อันเกิดขึ้นมาจากสัมมาทิฏฐิเท่านั้น อันว่าพระยาธรรมิกราชนั้น ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นแล้วบนโลกนี้ก็จริง แต่ ก็หามีใครที่สามารถล่วงรู้ตัวตนที่แท้จริงของพระยาไม่ แม้แต่ผู้ที่ทรงอภิญญา ก็มิอาจที่จะบอกกล่าวได้ หากแม้แต่อริยบุคคลที่รู้แจ้ง ด้วยธรรมหรือสามารถมองเห็นแล้ว ในรัศมีธรรม ที่ฉายแสงสว่างในธรรมแห่งปัญญา ที่ได้ปรากฏ ขึ้นกับตนเองนั้นแล้ว ก็ยังจะเก็บนิ่ง เพราะว่าเป็นปัจจตังเฉพาะตน และเป็นสิ่งที่โลกธาตุนั้นให้ปกปิดเก็บงำเอาไว้ เมื่อใดที่โลกถึงกาลแห่งวันสูญสิ้น เมื่อใดที่เหตุแห่งมหาภัยพิบัติได้เกิดขึ้น เมื่อใดที่ธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ รวมตัวก่อจลาจลบนโลก เมื่อใดที่น้ำตา และเสียงร่ำไห้ของมวลมนุษย์ดังระงม แผ่ซ่านไปทั่วทุกพื้นปฐพีบนโลกใบนี้ เมื่อความตายได้พลัดพรากเอาซึ่งทุกสิ่งอันเป็นที่รักที่หวงแหน ไปจากเหล่าปวงหมู่สัตว์ทั้งหลาย จนเริ่มเห็นด้วยปัญญาแล้วนั้น เมื่อนั้นพญาธรรมิกราช จักมาเพื่อกอบกู้โลก และนำพาซึ่งแสงสว่างในธรรมนั้นสู่โลก เมื่อมองเห็นซึ่งเหตุและปัจจัยดังกล่าว จากสภาวะการและสถานการณ์ของโลกในปัจจุบันนี้ มันก็คงจะจวนเจียนใกล้ถึงเวลาแห่งการทำหน้าที่ของท่านเต็มทีแล้ว สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็เริ่มที่จะได้เห็น สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น มันก็เริ่มเกิดขึ้น พุทธทำนายกำลังจะมา ยักษ์หินที่ถูกสาปกำลังค่อยๆ ถูกทยอยปลุกให้ตื่นขึ้น เพื่อที่จะอาละวาดโลก ภูเขาไฟเริ่มปะทุขึ้นเรื่อยๆหลายลูก ผีเสื้อเหล็ก อาจหมายถึงโดรนอาวุธแห่งสงครามของมหาอำนาจ ที่เป็นเสมือนกับหิ่งห้อยไฟ ตกลงไปตรงไหน ที่นั่นก็ลุกโชติช่วง สว่างไสวเป็นเพลิงพลาน ธาตุทั้งสี่ก็เริ่มทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง ทวีความรุนแรงมากขึ้น คนและสัตว์ตายกันเป็นผักปลา มหาภัยพิบัติก็คงจะอีกไม่นาน ตะแกรงแห่งธรรมกำลังจะร่อนคนดีออกจากคนที่ดีไม่จริง คัดกรองเฉพาะผู้ที่มีคุณธรรม คัดสรรเฉพาะบุคคลที่คู่ควร เมื่อโลกได้ผ่านวิกฤตแห่งความทุกข์ยากลำบาก เมื่อมนุษย์และเหล่าสรรพสัตว์เรียกร้องโหยหาซึ่งศรัทธาจากศาสดาของตนเองอีกครั้ง อย่างไม่มีข้อแม้ใดๆ เมื่อนั้นธรรมะจะฉายแสงส่องมายังโลกอีกคราหนึ่ง นั่นแหละพระยาธรรมิกราช ท่านจึงจะมาเพื่อกอบกู้ศาสนา และกอบกู้โลก จากมหาภัยพิบัติที่ปั่นป่วนอลหม่านวุ่นวาย ยิ่งกว่าวันมหาโลกาวินาศนั้นเสียอีก จงปล่อยโลกให้เป็นไปตามวิถี จงปล่อยธรรมให้ร่อนผู้มีปัญญา จงปล่อยโชคชะตา ทำงานในเรื่องของกฎแห่งกรรมของเหล่าสรรพสัตว์ เมื่อกาลเวลานั้นได้เดินทางมาถึง พระยาธรรมจะยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้าคนดีที่รอดชีวิต ท่านทั้งหลายเอ๋ย จงอย่าเชื่อในคำพูดในวาจาที่เราได้เอื้อนเอ่ย ขอให้เชื่อในพระวาจาอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพระตถาคตเจ้านั้นเถิด ในคำทำนายที่พระพุทธองค์ได้ทรงกล่าวถึงเรื่องอนาคตการ หรือเหตุอันจะเกิดขึ้นในเบื้องหน้า ด้วยสติปัญญาและธรรมอันรู้แจ้ง ตามแต่กำลังในองค์แห่งความรู้ของแต่ละบุคคลอันสมควรเทิน สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการแด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย